ตั้งค่าเกม FIFA Online สี่ กันก่อนครับ ก็ฉบับนี้ก็ใกล้จะถึงจุดสิ้นสุดของเกม FIFA Online สี่ แล้วเนาะมันก็มีอะไรอัปเดตมาเยอะแยะมากมายครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าการตั้งค่านี้มีอะไรอัปเดตมาเพิ่มเติมครับ ตั้งค่ามุมกล้องครับ มันก็มีเหมือนเดิมครับ tele เอฟ ห้า จนถึง เอฟ สิบสอง เลย แต่ส่วนใหญ่คนก็นิยม เจ็ด เหมือนเดิม ห้า default ครับ เจ็ด เจ็ด มันก็กว้างอ่ะ มันมุมมองมันกว้างที่สุด แปด ก็ถือว่ากว้างเหมือนกันนะเนี่ย แต่ เจ็ด มุมมองดีกว่า เก้า มันใกล้เกินครับ สิบ ก็หลังประตู สิบเอ็ด ก็เป็นแบบโปร สอง ก็ broadcast broadcast เจ็ด เหมือนเดิมดีแล้ว ตาก็เปลี่ยนได้เหมือนกันครับ ต่อไปครับการตั้งค่าครับ อย่างของผมนี่มันมี สอง หน้าจอนะ ใช้หน้าจอที่ หนึ่ง นี้เป็นจอเกม และอีกจอหนึ่งก็เอาไว้ดูหนังฟังเพลงอะไรทั่วไป มีตั้งค่าเต็มจอหน้าต่าง ถ้าใครจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ให้ตั้งค่าแบบจอนะ ถ้าตั้งแบบหน้าต่างมันจะล็อกเฮิร์ตซ์แค่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ครับ แล้วก็ความละเอียดสูงสุดของจอเต็มไปเลย คุณภาพกราฟิกครับ เลือกได้หมดเลย ก็คอมกลางๆก็ไปสูงเลยครับ เพราะว่าเกมนี้ไปกินสเปคอันที่เหลือก็ไม่ต้องตั้งอะไร อันนี้สำคัญครับ ใครได้จอมีจอดีๆก็อย่าลืมตั้งค่า frame rate ด้วย หนึ่งร้อยสิบสี่ อย่างของผม หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ของไอพาสันก็ตั้งค่า frame rate แบบ manual เลยครับ ล็อกให้มัน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เลย ถ้ามัน auto เดี๋ยวมันจะเหวี่ยงเนาะสำหรับ frame rate ต่อไปครับตั้งค่าหน้าจอ การเล่นทั่วไปก็เป็นตั้งค่าที่เป็นชื่อนักเตะอยู่แล้วเนาะ ก็เวลาเราเลือกบนหัวชื่อมันก็จะเป็นชื่อนักเตะ อันต่อไปครับชื่อทีมของผู้เล่นก็เป็นชื่อผู้จัดการอยู่ด้านบนนะที่ในชื่อทีมเหมือนทีมอะไรเจออะไรมีสกอร์เท่าไหร่อยู่ตรงนั้นแหละบูต้าไลท์ก็ตำแหน่งครับผู้ช่วยตัวฝึกฝนก็ใครไม่ชอบก็ซ่อนไว้เหมือนผมได้นะ ที่ว่ามันจะขึ้นมาข้างๆนักเตะว่าให้กดปุ่มอะไรไปที่ทางไหน อันนั้นคือช่วยฝึกฝน แต่ถ้ามือใหม่ก็เปิดก็ดีหมายระบุตัวตนของบูต้าไลท์ครับเปิดไป minimap มีแบบ สอง ดี และ สาม ดี แล้วก็ปิด สาม ดี นี่มันก็จะมีมิติมากขึ้นเนาะแต่ถ้า สอง ดี ก็แบบทั่วไปเหมือน Winning ทั่วไปเลย ยิงครับ ใครไม่ชอบก็ปิดได้แต่ว่าผมเปิด อันนี้มันจะเป็นเกจยิงที่อยู่บนหัวของนักเตะนะไอ้เกจยิงที่อยู่บนชื่อนักเตะที่อยู่มุมซ้ายล่างหรือมุมขวาล่างนะที่บนหัวนักเตะเลยแดงหน้าชื่อผู้เล่นครับเปิดครับแสดง HUD เปิดชมในเกมครับอยากมีอรรถรสหน่อยก็เปิดทำเครื่องหมายนักเตะที่จะเปลี่ยนผมปิดไว้นะ มันก็จะขึ้นลูกศรที่อยู่บนหัวนักเตะใครชอบก็เปิดได้เหมือนกัน ก็จะมี mark ไว้บนหัวว่าตัวต่อไปถ้าเรากดสวิตช์เปลี่ยนตัวมันจะขึ้นตัวไหนแสดงชื่อผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามจะเปิดหรือปิดก็ได้ผมปิดไว้นี้ต่อไปครับสำคัญมากเนี่ยชุดสีตรงข้ามอัตโนมัติครับเวลาที่ใหญ่อะถ้าทีมคล้ายๆกันสีเสื้อมันจะคล้ายกันเลย เวลาเขาเลือกมาชนกับเราฝั่งเราอ่ะมันจะเปลี่ยนอัตโนมัติไปเป็นฝั่งสีเสื้อสำรองของเราครับผมแนะนำให้เปิดนะบอลครับเปิดหรือปิดก็ได้ว่าผมเลือกฟุตบอลผมผมจะ home ก็คือใช้อะไรเล่นสนามใครคนนั้นก็จะใช้ลูกบอลของคนนั้นตั้งค่า แต่ถ้าอยากใช้ของตัวเองก็ตั้งค่าตัวเองไป ค่า ping ครับแนะนำว่าได้ก็ดีนะกับการตั้งค่า ping มันจะอยู่มุมอยู่ข้างๆชื่อตรงใต้ที่เป็นชื่อนักเตะ ping บอกให้มุมมุมมุมข้างล่างครับผมก็ให้ดูเนาะนิ่งกลางคืนครับก็เปิดผมเปิดไว้นะแล้วก็มุมกล้องซูมแบบ power shot หรือปิดก็ได้ เวลายิง power shot มันจะซูมเข้าไปเข้าใกล้ๆ ผม คลิปไปดูด้วยสำหรับการซูมแบบ power shot เนาะถ้าเราเปิดไว้มันก็การเล่นมันก็จะมีมิติมากขึ้นอีกแบบหนึ่งแหละสำหรับการซูมแบบ power shot แนะนำให้เปิดเลยครับแทคติกฝึกฝนครับ ก็นี้ผมเป็นตั้งค่า default นะผู้เล่นทั้งหมดเลยแท็กติกฝึกฝนไปครับตั้งค่าผู้ชม ผู้ชมนี่หมายถึงเวลาเราแรงแล้วคนอื่นจะมาส่องเราให้แข่งเวลาเราเล่นอยู่มันคนอื่นสามารถเข้ามาดูเราได้อะไรประมาณนั้นแหละเนาะเปิดไว้ใครอยากผมโชว์ไก่ก็มาส่องได้เวลาผมเล่นไม่ชอบก็ปิดไปได้เลยตั้งค่าเสียงครับเสียงที่ผมใช้ในเกมผมก็เสียงทั้งหมดก็สิบนะหนึ่ง หนึ่งแล้วก็เอฟเฟกต์จะตั้งไว้สิบเพราะว่าเวลาเคาะบอลเสียงมันเร้าใจดีเวลาเสียงเคาะบอลแล้วก็เสียงผู้ชมเอาสัก เจ็ดนี่เวลาผมจะอัดคลิปแต่ถ้าปกติผมก็จะใช้หนึ่งถ้าไม่ได้อัดคลิปอะไรอันข้างล่างนี้ ไม่ได้อะไรถ้ามันจะเป็นเกี่ยวกับเสียงพวกที่เราสื่อสารกันในเกมเนาะข้างล่างแต่คนนี้เป็นเสียงที่เรารับฟังเนาะหรือตั้งค่า เอ ไอ ก็เป็น custom ครับลูกกลางอากาศต่ำโนมัติสามัญแล้วก็ช่วยเปิดบอลปานกลางแล้วก็แทงทะลุช่องกำหนดเองเพราะว่าไอ้ killer pass อะไรอะถ้าเราตั้ง กำหนดเองมันจะแทงไปได้ไกลกว่าในความรู้สึกผมนะครับผมปิดไว้หมดเลย ทิศทางการส่งสิบครับตัวช่วยทิศทางการส่งทะลุช่องก็สิบของทิศทางการส่งครับเอาแค่สามเพียงเท่านั้นครับยิ่งตั้งเยอะเวลามันก็จะเยอะขึ้นสมมุติเราตั้งสิบเวลาเรากดส่งปุ๊บ ศูนย์จุดห้า วิหรือมั้งหรือว่าหนึ่งวินี่แหละเราสามารถทางการส่งได้แต่ถ้าปุ๊บมันส่งเลยครับมันจะล็อกเลยเราจะไม่สามารถเปลี่ยนทิศทางการส่งได้เลย ไปครับผมก็ใช้จอย Xbox One นะก็จะตั้งตามนี้ครับโต้กำหนดเองครับราคาประมาณนี้ครับเกมรับก็นี่ประมาณนี้ครับก็ใครไม่ทันก็พอดูได้นะอันนี้มันอยู่ที่ ส่วนตัวแล้วก็ไปฝึกการเล่นท่าเล่นอะไรก็ได้เลยครับสำหรับการตั้งค่าพวกนี้ก็ไม่ค่อยมีสนใจละ ก็จะมานี้นะครับสำหรับการตั้งค่าตั้งค่าในเกมเสร็จครับอันต่อไปที่ผมแนะนำให้เข้ามาตั้งค่าคือรูมครับ รูมนี่มันจะมีความสำคัญกับอันนั้นก็ไม่ครับแต่ว่ามันมีผลดีต่อใจอย่างใครชอบเตะนะเดี๋ยวเราไปดูทีมก่อนครับทีมชุดแข่งก่อนนี่แมนยูเพราะว่าผมกำลังจะทำ full แมนยูเลือกชุดแข่งเสร็จแล้วก็ชุดที่สามเนาะเสร็จแล้วก็มาโลโก้ทีมครับอยากใช้โลโก้อะไรแล้วก็บอลครับสามารถเลือกได้เหมือนกันผมก็ใช้ Adidas L ไอสามารถปรับเปลี่ยนได้เหมือนกันตอนนี้ เราสามารถเปลี่ยนเบอร์เสื้อได้นะเราติ๊กที่ เห็นไหมก็แต่งตัวได้เหมือนกันส่วนบนส่วนล่างเท้าครับแล้วก็เบอร์เสื้อเปลี่ยนได้ ที่สำคัญครับเวลาเราเปลี่ยนอะไรแล้วอย่าลืมกดบันทึกทุกครั้งครับไม่ว่าจะเป็นทีมหรือนักเตะให้กดบันทึกก่อนจะออกหรือว่าเปลี่ยนจะทำอะไรนะตั้งเสร็จกดบันทึกตั้งเสร็จกดบันทึกครับ ประมาณนี้เนาะเราก็สามารถดู full body ของนักเตะได้เวลาเราแต่งตัวเสร็จแล้วเนาะ โอเค เสร็จแล้วก็อันต่อไปครับ เดี๋ยวเรามาดูอันข้างบน หัวหน้าโค้ชอันนี้ก็สามารถเลือกได้ว่าจะใช้แผนอะไรอย่างผมใช้ สี่ หนึ่ง สอง สาม เอริกเทนฮากครับเพิ่มความแม่นยำการส่งบอลแล้วก็ใช้พื้นที่สวนกลับ แต่ว่าในส่วนนี้เล่นมาเกือบเกมจะปิดอยู่แล้ว ยังไม่เห็นผลชัดเจนว่ามันเพิ่มได้จริงไหมอันที่เขาส่ง อันที่เขาตั้งมาให้แบบเนี้ยเพราะว่ายังไม่เจอเท่าไหร่ Hall of Fame ครับ อันต่อไป Hall of Fame ก็จะเป็นการลงทะเบียนนักเตะเนาะก็ใครจะลงก็สามารถลงได้เป็นพวกไอของสโมสรนั้นๆ พวกนั้นเนาะ สนามเหย้าครับเลือกได้อยากใช้สนามไหนก็จัดไปเลยสนามเหย้าสามารถซื้อได้นะทั้งหมดข้างล่างเนี่ยเห็นไหมเนี่ยกดซื้อแล้วก็กดอัปเกรดแล้วก็กดใช้งาน ส่วนตัวผมตอนนี้ผมก็ใช้เอ่อ Old Trafford อยู่ Club Lobby ครับ อันอื่นก็นี่ก็จะเป็นเพิ่มพลังแฝงกองเชียร์อะไรพวกนั้นมันจะสามารถเพิ่มแฟนบอลเนี่ยเราเอาแท็กติอ่าเอาเหรียญเนี่ยมาแลกครับ อันนี้ก็การทำก็คือกดรับภารกิจทั้งหมด แล้วก็ไปทำตามภารกิจครับ แล้วก็มันจะได้เหรียญตรงนี้มา ก็สะสมไว้ครับ เอาไปไว้ฝึกฝนพิเศษ เนี่ย อย่างอันเนี้ยมันจะใช้เหรียญ ที ซี ครับ แล้วก็การฝึกแท็กติกครับ สมมติ การมงบอลนำมาใช้เนี่ย มันก็จะใช้เหรียญ ที ซี ส่วนเหรียญ เอส ซี ครับ ก็จะเอามาใช้ในการเพิ่มกองหลังกองกลางกองหน้าจะมาใช้ในส่วนที่เติมพลังเนาะ ลองลองกดกันดูครับ ลองลองกดเข้ามากัน นี่อย่างนี้กดทำเสร็จแล้ว แล้วก็ ถ้า นี่เสร็จมันก็จะให้กดเริ่มภารกิจใหม่ถ้าเราทำเสร็จหมดแล้วเนาะ แล้วก็มาเพิ่มพวกนี้ โอเคเนาะ อันนี้ก็ประมาณนี้เราไปต่อไปครับ เอเจนต์ก็เป็นการ แลกเปลี่ยนครับ สำหรับใครเข้ามาใหม่ก็เนี่ย สมมติอันนี้เป็นการแลกเปลี่ยนอ่าไอคอนต้องใช้ไอคอนบวกห้าเนาะแล้วก็มาแลกเป็นไอคอน ที เอ็ม ก็ผมยังไม่เคยแลกเหมือนกันอันนี้ ซี พี ครับก็จะเป็นการแลกคู่มือ คู่มือก็เอาไว้สำหรับอัปเกรดโค้ดอะไรพวกนั้นเนาะ พอตอนนี้ A แลก B ได้แต่ว่า C นี่ต้องหาตามกิจกรรมครับตอนนี้ แลกเปลี่ยนครับ อันนี้คือแลกเปลี่ยนนักเตะ ผมบอกได้เลยถ้าแลกได้เงินถือว่าคุ้มมาก ก็ถ้าใช้ตัวบั๊กนะ อันนี้มันก็ในมุมผมนี่ อันเนี้ยดีที่สุด อันอื่นนี่ ยังไม่ค่อย รู้สึกว่าดีเท่าไหร่ แต่อันนี้ต้องใช้ วี ไอ พี นะครับ อันสองอันนี้ไม่ไม่ต้องใช้ครับ ก็ทุกอย่างใช้นักเตะงบไม่เกิน สองพัน เอ็ม ทั้งหมดเลยครับ ต่อไปครับการอัปเกรดนักเตะ อันนี้เป็นการย่อยสลายทีม ง่ายๆเลย <laughs> ใครอยากอัปเกรดนักเตะให้เลเวลสูงๆก็อัปเกรดได้เหมือนกัน โค้ชฝึกฝนครับ อันนี้ผมรู้สึกว่าอันนี้มีประโยชน์ที่สุดแล้ว ตอนนี้ผมกำลังสะสม ซี พี อยู่ เดี๋ยวมาทำคลิปการอัปเกรดโค้ชฝึกฝนให้ต่อๆไปเนาะ เดี๋ยวรอได้เยอะสัก ห้าหมื่น ก่อน เดี๋ยวผมจะมาทำให้ ก็สมุด A B เมื่อกี้ที่เป็นคู่มือโค้ชนั่นแหละ ก็มี C ด้วย เพราะว่าผมเก็บเก็บกิจกรรมมาหลายกิจกรรมละ เดี๋ยวเรื่องการ จ้างโค้ชฝึกฝนนี่เดี๋ยวผมมาทำแยกอีกคลิปหนึ่งนะครับ เอาเข้ากันก่อนครับ ก็เอาเนี่ย สมมุติเรามีโค้ชแบบนี้ก็เอาไปใส่นักเตะได้เลย มันก็จะบอกอยู่นะ เกมรุกเกมรับหรือทั่วไป โอเคเนาะอันต่อไปครับอันต่อไปนี่จะมีความสำคัญมาก สำหรับใครไม่นี่ก็มาดูตามนี้ได้ครับอันนี้การตั้งค่าแผนตำแหน่ง อันนี้ก็จัดแผนได้ตามปกติเลยแต่ว่ามันจัดตรงแท็กติกทีมนี่ work กว่า อันนี้ team color ครับต่อไป team color ก็อยากใช้ full team อะไรที่มันมี list ค่าพลังแฝงอื่นๆเพิ่มเติมก็สามารถเข้ามาดูแล้วก็เอาไปจัดตามแผนของตัวเองได้นะอันที่สำคัญครับแท็กติกทีม อยู่ที่เราตั้งเองเลยครับอย่างของผม จี เอฟ ที แผนที่ผมใช้หลักๆก็ กดดันเมื่อสัมผัสบอลพลาด สามสาม อันนี้เดี๋ยวเรามา เจาะลึกรายละเอียดกันเลยเนาะเข้าง่ายๆเลยครับ อันนี้มันจะเป็นตั้งรับบุกแต่ถ้าเป็นแบบเก่ามันก็จะมีสามแบบเนาะมันก็จะมี อ่า gameplay ตั้งรับแล้วก็บุก อันนี้มันก็จะเพิ่มรูปแบบทีมเข้ามาอีก ในการตั้งค่าตั้งแต่แรกเลย ก็อันแรกนี้ก็รับลึกก็ สมชื่อเนาะรับลึกมันก็จะเล่นอยู่ในแดนตัวเราทั้งหมดอันนี้ก็สมดุลครับปานกลางยืดหยุ่นได้อันนี้อันนี้ก็จะสัมผัสบอลเมื่อ กดดันเมื่อสัมผัสบอลพลาดก็สมมุติว่า ก็ฝั่งตรงข้ามอ่ะเขาเลี้ยง ส่งบอลไปมาไปมาบอลเขานำใช่ไหมเราเขาหันหลังจะส่งกลับหลังอ่ะนักเตะเราอ่ะจะบีบเลยทันทีแล้วก็กดดันทันทีเมื่อถูกแย่งบอลก็เวลาเราเสียบอลปุ๊บนักเตะเราจะ pressing ประมาณเจ็ดวิครับแล้วก็มันก็จะไม่ press แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นกดดันต่อเนื่องอันนี้ ถ้าไม่ใช่ full team ที่เป็นบวกแปดหรือ นักเตะนี่จริงๆถึงเป็นตัวพวก top top มันก็ไม่เหมาะสำหรับการกดดันต่อเนื่องครับเพราะว่ามันจะใช้ stamina ของนักเตะเยอะเกินครับหลอดหลอดความเหนื่อยมันก็จะลดลงไปหายไปเลยอันนี้ก็เป็นเกมรับครับถ้าผมแนะนำก็ประมาณเนี่ย กดดันเมื่อสัมผัสบอลพลาดกำลังดีครับ โอเคผ่านไปเนาะ ส่วนอันนี้มันจะมีหนึ่งถึงสิบใช่ไหม หนึ่งถึงสิบครับมุมแบ่งง่ายๆเลยหนึ่งถึงสามมันก็จะคือการ เล่นแบบ แนวกว้างก็คือมันแคบอ่ะหนึ่งถึงสามเนี่ยสี่ สี่มันก็จะเป็นระยะปานกลางครับถึงเจ็ด สี่ถึงเจ็ดก็เป็นปานกลางเหมือนเดิมเมื่อก่อนมันก็ หนึ่งถึงสามสิบสามเนาะต่ำอันนี้ก็ หนึ่ง หนึ่งถึงสามต่ำสี่ถึงเจ็ดปานกลางครับแล้วก็ถึงสิบสูง มันลดลงมาก็ตั้งค่าคล้ายๆเดิมครับ มาเริ่มอันนี้ก็เล่นแนวกว้างครับมันก็จะแคบที่สุดเนาะ ก็สี่ถึงเจ็ดก็จะอยู่ที่ปานกลางมันก็จะเล่นยืดหยุ่นได้แล้วก็ส่วนอันนี้มันจะยืนชิดริมเส้นครับสำหรับเกมรับ การยืนแบบแคบ มันก็จะโดนมันจะมีพื้นที่ด้านข้างทำให้เราโดนบุกด้านข้างครับการยืนยืดหยุ่นนี่ก็ถือว่าเล่นง่ายมันก็ยืดหยุ่นได้ทั้งหมดแต่ก็มันไปไม่สุดสักทางเฉยๆแต่ถ้ายืนกว้าง มันมีโอกาสที่จะโดนแทงทะลุช่องได้สูงมากครับ ผมเอายืนแคบไว้ก่อนครับให้มันยัดยัดไว้เปิดได้ก็เปิดมา เสียก็เสียครับ แต่ว่าผมใช้กองหลังตัวสูงใหญ่วิ่งเร็วอยู่แล้วไม่มีปัญหาสำหรับผม แล้วก็การเล่นแนวลึกครับหนึ่งถึงสามก็คือ รับอยู่แดนตัวเองเต็มๆเลย สี่ถึงเจ็ด ก็ มีรับบ้างรุกบ้างตามนี่เลยแต่ถ้า แปดถึงสิบ มันก็ กองกลาง กองกลางของเราก็อยู่ดูแดนฝั่งตรงข้ามแล้วก็เซนเตอร์สี่ตัวก็จะอยู่แดนตัวเองเกือบครึ่งสนามอ่ะ มันก็มีโอกาสที่จะโดนสวนเยอะมากสำหรับการเล่นแนวลึกแบบสูงๆก็ผมเล่นรับลึกอยู่แล้วครับผมใช้จังหวะสวนกลับ เลยต้องรับลึกเนาะ จบไปเนาะสำหรับการตั้งค่าเกมรับอันต่อไปครับมาดูเกมรุกกันบ้างครับ เกมรุกครับหลักๆมันก็จะมี ต่อบอลช้า นักเตะเราก็จะไม่ค่อยเคลื่อนที่เท่าไหร่กันต่อบอลช้า สมดุลมันก็จะยืดหยุ่นได้ครับหาช่องบ้างเคลื่อนที่บ้างก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่การส่งไกลครับมันจะเป็นเหมาะสำหรับคนที่ชอบเล่นสายสวนกลับเร็วเล่นรับแล้วก็สวนกลับเร็วครับมันจะทำให้นักเตะเราวิ่งทะลุช่องเพื่อที่จะให้แทง killer pass หรือตักข้ามหัวไปได้ แต่การส่งบอลเร็วครับนักเตะเราจะเคลื่อนไหวหาช่อง ทำพื้นที่เร็วมากก็ใครชอบสายไหนก็ตั้งค่าได้ ก็เราตั้งอะไรเราไม่ต้องเล่นแบบนั้นก็ได้ สำหรับผมผมชอบส่งไกลใช่ไหมผมก็ต่อบอลช้าๆนะ แต่ว่านักเตะเราวิ่งปุ๊บเราก็แทงส่งไกลไปเลยอะไรประมาณนั้นเนาะส่วนอันนี้การเล่นแนวกว้างครับมันก็จะเหมือนเกมรับเลย ก็สามครับนักเตะเราก็จะบีบจุกอยู่ตรงกลางสนามเป็นส่วนใหญ่ครับสี่ถึงเจ็ดก็จะกลางยืดหยุ่นได้แต่ถ้า แปดถึงสิบมันก็จะยืนชิดริมเส้นอ่ะปีกเราสังเกตดูมันก็จะทำให้ระยะห่างของตรงกลางหรือกองกลางเซนเตอร์อะไรพวกนั้นมันก็จะ กว้างเกินมันก็ตรงกลางเราจะไม่มีตัวรุกเข้าไปนะครับแต่ว่าผมเล่นสายเปิดโหม่งอยู่แล้วหน้าเป้าผมก็ให้อยู่ในกรอบเขตโทษปีกผมก็ให้ยืนชิดริมเส้น ก็ผมตั้งสิบไปเลยครับ การเล่นในกรอบครับหนึ่งถึงสามครับมันจะมีแค่นักเตะกองหน้าของเราที่อยู่ในกรอบเขตโทษเวลาเราเปิดบอลนะ ถ้าสี่ถึงเจ็ดครับ มันก็จะมีกองกลางตัวรุกเข้าไปเสริมในกรอบเขตโทษแต่ถ้าแปดถึงสิบ นักเตะทั้งหมดมันจะเข้าไปอยู่ในกรอบเขตโทษหมดเลยข้อเสียมันคือ เวลาเขาโหม่งออกมาได้จะไม่มีนักเตะเราคอยสกัดหรือคอยเก็บแถวสองเลยก็โอกาสที่จะโดนสวนมีสูงมาก แต่ก็ข้อดีก็คือโอกาสในการทำประตูของเราจะสูงเพราะว่านักเตะเรายัดอยู่ตรงเต็มเลย ถ้าผมแนะนำก็ เอากลางๆครับเพราะว่าเอาไปครึ่งๆกลางๆ แต่ถ้าผมเล่นสายเปิดโหม่งแบบนี้ผมใช้กองหน้าแค่ ตัวเดียวผมอยากให้แค่กองหน้าผมเข้าไปครับเพราะว่าเวลาเราเขาสกัดออกมามันอย่างน้อยก็มีตัวอื่นๆที่ เอามาคอยรับคอย support เก็บแถวสองไว้แย่งบอลได้เนาะ การเตะมุมครับ หนึ่งถึงสองนี่ผมก็เป็นต่ำนะ ต่ำก็คือจะมีแค่ ตัวรุกของเราอ่ะเข้าไปโหม่งตัวที่ลุ้นทำประตูก็เป็นตัวใหญ่ๆเข้าไปครับไม่ว่าเป็นเซนเตอร์หรือหน้าเป้าเนาะเข้าไป แต่ถ้าสามครับก็จะมีกองกลางตัวรุกอะไรบ้างเข้าไปปะปลาย แต่ถ้าสี่กับห้านักเตะของเราอ่ะจะเข้าไปอยู่ข้างในทั้งหมดเลย ในการนี้ก็ข้อเสียก็จะเหมือนการเล่นในกรอบเลยเนาะจะให้ดีผมแนะนำก็สามกำลังดีครับ แต่ส่วนตัวผมใช้หนึ่งนะฟรีคิกเหมือนกันครับหนึ่งถึงสอง เวลาได้ฟรีคิกอ่ะมันก็จะมีแค่ตัวรุก ของอ่าหน้าเป้าเราอยู่ในกรอบเขตโทษเนาะสามก็จะมีตัวรุกเข้าไปบ้างแต่ถ้าห้า สี่ถึงห้ามันก็เข้าไปอยู่หมดเลย สำหรับผมผมว่าเอาตัวเดียวพอละเอาแค่กองหน้าผมพอละ แล้วก็รูปแบบทีมครับมันก็จะมีตั้งแต่ ทุกคนรับครับก็รับทุกตัวเนาะป้องกันเต็มรูปแบบครับเน้นรับ ก็ปกติเน้นรุก ดุดันแล้วก็ทุกคนบุก ก็มันจะอยู่เหมือนว่าโมเมนตัมทีมของเรานั่นแหละ ก็อันนี้มันก็จะรับลึกเลย ก็ดีขึ้นมาหน่อยครับสำหรับผมผมก็ตั้งเน้นรับไว้ ก็ตอนแรกก็แนะนำให้ปกติก่อนแล้วก็ปรับขึ้นปรับลงแล้วแต่สไตล์คนที่ชอบเล่นครับ สำหรับผมก็จะตั้งประมาณไว้นี้ไว้นะครับต่อไปครับก็เป็นรูปแบบทีมเราสามารถจัดตรงนี้ได้เหมือนตรงที่แผนตำแหน่งเหมือนกัน เรามาจัดตามนี้อันที่มันกดขึ้นกดไหลนี่ก็แสดงว่ามันจะได้ตาม ค่าพลังแฝงโค้ชที่เราดูตอนแรกเนี่ยหัวหน้าโค้ชเนาะ ต่อไปครับแท็กติกนักเตะครับ อยู่ที่ ชอบเลย ก็หลักๆครับ เอ อาร์ หนึ่ง ก็เจาะทะลุกองหลังเนาะแล้วก็ Target Man ก็วิ่งหลอกตัวประกบ เนาะสำหรับกองหน้าผมว่า วิ่งเจาะทะลุกองหลังดีที่สุดครับแล้วก็ การสนับสนุนจะ มาเอาหรือไม่ก็ ถ้าไม่นี่ก็ ไม่ต้องเอาก็ได้ครับเพราะว่าเอาไว้สวนกลับอย่างเดียวจะดีมากกองหน้า หาช่องว่างครับนี่สองอันนี้หลักๆเลยกองหน้าปีกครับปีกอยู่แบบไหนก็ได้วิ่งตัดกองหลังจะยืนตำแหน่งปีกก็ได้ถ้าสายเปิดโหม่งยืนปีกครับถ้าสายตัดปั่นก็วิ่งตัดกองหลังหรือหาตำแหน่งอิสระก็ให้นักเตะหาความ ความสามนักเตะใช้ความสามารถในการหาช่องอะไรของนักเตะเองเนาะอันนี้ก็สนับสนุนการป้องกัน อันนี้ก็เหมือนเดิมไม่มีเท่าไหร่ครับอันนี้ก็ทะลุกองหลังเข้าหาเพื่อนร่วมทีมหรือ target man target man ก็จะยืนรอฝั่งตรงข้ามเพื่อรอบอลรอให้เพื่อนส่งนั่นแหละเอาแบบนี้ก็ได้ปีก ก็ยืนตำแหน่งครับแล้วก็ target man ไม่ต้องลงมาช่วยรับ ส่วนกองกลางครับก็มันก็จะมี คอยริมเส้นเพื่อหาโอกาสบุกก็ไม่ดันสูงเนาะก็ร่วมดันสูงครับแล้วก็ยืนแนวรุกเพื่ออ่ายืนระหว่างกองหลังเพื่อเติมเกมรุกนั่นแหละ ก็มันก็ก็จะคอยสอดแทรกอยู่ระหว่างกองหลังเพื่อที่จะให้เพื่อนแทงทะลุช่องครับแต่อันนี้ผมไม่แนะนำเพราะว่ากองกลางเราเราต้องกลางแน่นๆในการ อ่ามันมีข้อดีที่เกมรุกแหละแต่ว่าเกมรับมันจะมีข้อเสียที่ว่าลงมาไล่มาช่วยเพื่อนไม่ทันผมเลยคิดว่าพวกนี้ไม่ต้องตั้ง เอ เอส นะ อันนี้ก็ป้องกันด้านข้างกับดูแลพื้นที่ตรงกลางครับตรงกลางก็ดูแลพื้นที่ตรงกลางผมแนะนำให้ทั้งคู่เลยสองคนเลย ส่วนตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม ครับก็จะมี ร่วมดันสูงเหมือนกันเลยเหมือนเมื่อกี้เลยของสำหรับเหมือน C ซี เอ็ม เลยสำหรับ เอ เอส ป้องกันครับก็ ขัดขวางการส่งบอลหรือประกบตัวได้หมดแต่ว่า ดี บี หนึ่ง กำลังดีแล้วก็ดูแลพื้นที่ตรงกลางครับก็เวลาตัด ขัดขวางการส่งบอลกับดูแลพื้นที่ตรงกลางสำหรับ ซี ดี เอ็ม เนาะ แบ็คครับมันก็เพิ่ม ตอนอัปเดตล่าสุดมันก็เพิ่มอ่าวิ่ง overlap เข้ามาอันนี้ก็เป็นเหมือนเดิมนะเติมการเติมเกมรุกหรือว่ารักษาแล้วแนวหลังบุก ผมก็ไม่ไม่ตั้ง อันที่เพิ่มมาคือ เอส อาร์ หนึ่ง กับ เอส อาร์ สอง ครับ เน้นแทงทะลุช่องหรือสนับสนุนการวิ่งอันนี้มันก็จะเข้าไปเชื่อมเกมตรงกับแดนกลางครับแต่อันนี้มันก็จะวิ่งหาช่องออกปีก overlap ออกไปเพื่อที่จะไปช่วยเกมรุกเปิดบอลนั่นแหละ สองข้างเลยผมก็ตั้งไว้วิ่ง overlap กระจายออกไปส่วนเซนเตอร์เหมือนเดิมครับ ไม่ได้ ไม่ได้เพิ่มอะไรเข้ามาผมก็เอารับสามแค่นั้นเนาะ โอเคอันนี้ก็เป็นแท็กติกนักเตะคร่าวๆเดี๋ยวใครอยาก รู้อะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้ได้นะครับ หลังจากตั้งค่าแท็กติกทีมเสร็จแล้วก็บทบาทนักเตะครับ บทบาทนักเตะถ้ามันมี leadership เนี่ยผมแนะนำให้ใช้นักเตะที่มี leadership ก่อนนะ ก็เป็น คนที่เหมาะสำหรับเป็นหน้าเป้าหรือหน้าเป็นกัปตันทีมนั่นแหละ leadership แล้วก็ตั้งยิงจุดโทษฟรีคิกอะไรเลือกได้หมดเลยครับเดี๋ยวผมขอใช้เป็นบรูโน่ทั้งหมด ก็ผมกำลังจะทำ full แมนยูยุคปัจจุบันอยู่นะก็ตั้งค่าบทบาทนักเตะไปเลยแล้ว แล้วก็อีกอันนึงครับอีกฟีเจอร์หนึ่งก็คือการฝึกซ้อมพื้นฐานสำหรับการฝึกซ้อมครับใคร ยังไม่คล่องก็เข้ามาฝึกก่อนได้พื้นฐานส่งบอลเลี้ยงบอลยิงหรือฝึกซ้อมยิงฟรีคิกนี่ให้มาตรงยิงแล้วก็มาข้างล่างนี่นะ ก็เลือกนักเตะก่อนเข้าไปฝึกนะครับ โอเคหลังจากตั้งค่าเกมพื้นฐานทั้งหมดสำเร็จเรียบร้อยครับตอนนี้เกมเราก็จะลื่นขึ้นแล้วก็การเล่นง่ายขึ้นเพราะว่าเรารู้การปรับแท็กติก ทีมแผนทั้งหมดแล้วเนาะมันก็จะเกมลื่นเล่นดีขึ้น อย่างเห็นได้ชัดครับใครดูคลิปนี้เสร็จแล้วผมเชื่อว่าไม่เกมเกมไม่ลื่นขึ้นก็ เราเล่นเก่งขึ้นอย่างแน่นอนครับเพราะว่าเรามีความเข้าใจเกี่ยวกับ หลายๆอย่างเกี่ยวกับเกมขึ้นมากขึ้นครับการหาเงินหรือหาอะไรก็เดี๋ยวผมมาทำคลิปสอนอีกทีนึงครับใครอยากรู้การหาเงินสไตล์ผมคอมเมนต์บอกได้นะครับผมก็สายฟรีเหมือนกันครับดูมูลค่าทีมครับ สามหมื่น กว่าครับมีเงินอยู่ สี่หมื่น เดี๋ยวมาอัปเดตทีมในคลิปต่อๆไปเนาะ โอเคก็การเล่น ranking ครับก็อันนี้เป็น ranking match ครับก็เล่น หนึ่งหนึ่ง เนาะ สองสอง แล้วก็โหมด manager โหมด manager นี้มันลิงก์กับ มือถือด้วย เดี๋ยวผมต้องไปลองเล่นมือถือครับ ผมไม่ได้เข้าในมือถือนานละว่าตอนนี้มันสามารถขึ้นไปถึง rank ไหนได้แล้ว เมื่อก่อนมันขึ้นถึง rank ม่วงมันก็เล่นไม่ได้แล้วในมือถือแต่เดี๋ยวไปอัปเดตให้อีกทีนึงเนาะ ก็มี Arena Multi Squad ครับ Arcade Mode Squad Battle แล้วก็ Volta Light Volta Light ก็แนว Street Football นั่นแหละครับ โอเค ประมาณนี้เนาะสำหรับการตั้งค่าเกม เอ ไอ Joy ตั้งค่าทุกๆอย่างเกี่ยวกับเกม FIFA Online สี่ ของเรานะครับ ก็อันนี้มาบอกหมดเปลือกเลยอธิบายละเอียดยิบเลยครับ ก็ใครเห็นว่าคลิปแนวนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไป แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับใครอยากรู้อะไรต่อไปก็คอมเมนต์บอกที่ใต้คลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวมาตอบให้ทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอน เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าไปแล้วครับ สวัสดีครับ
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo.